ตำแตงนะคะ มองเห็นไหมเนี่ย กลัวกลัวมันจะหกนะเนี่ยน่ากินมากเลยตำแตงนี่น้ำมันจะเยอะนิดนึงนะคะตำแตง แตงน้ำน้ำแตงมันจะออกนะคะ ก็มีผักนะคะ ผักเครื่องเคียงนะคะ ผักเครื่องเคียง ก็ ผักกาดผักกาดผักกาดแก้วเนาะ ใช่ไหมเนี่ยมันจะกรอบแล้วก็ น่ากิน ผักกาดแก้ว มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงต้มแซ่บก่อนนะคะต้มแซ่บ ต้มแซ่บ เปื่อยๆแล้วเปื่อยแล้ว ในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาปรุงต้มแซ่บกันนะคะ ส้มตำกินได้เลยนะคะเสร็จแล้วส้มตำ ต้มแซ่บนะคะ ใส่ส้มมะขามนะคะ ใส่ส้มมะขามด้วยมะนาวด้วยนะคะ ถ้าไม่เปรี้ยวก็เอามาเสริม มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวปรุง ใส่มะนาวแป๊บหนึ่งนะคะปิดแก๊สได้เลยนะคะปิดไฟแล้วนะคะ ปิดไฟ มะนาวลูกเดียวจะเปรี้ยวไหมเนาะ จะเปรี้ยวไหมเนาะ นี่นะคะใบ อันนี้จะเป็นใบผักชีใบเลื่อยนะคะตัดอย่างนี้เลย ขออนุญาตนะคะทำได้นะคะแบบนี้ใครๆก็ทำได้นะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลแบบนี้ใครๆก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเราใส่ผักชีก่อน Thank you so much นะคะ my friend thank you thank you ฮัลโหลฮัลโหล มากินด้วยกันนะคะขอบคุณนะคะหมูพี่ หมูพี่ปู นี่นะคะมะนาว ต้มแซ่บนะคะต้มแซ่บ บางคนก็จะเอาออกมาปรุงใส่ถ้วยนะแต่เก๋ว่า มัน อันนี้มันไม่เยอะ เราไม่ได้ทำเยอะ มันก็ พริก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 แห้งนะคะพริกแห้งคั่ว พริกแห้งคั่ว บางคนเขาก็ใส่เป็นก้านเลยนะแล้วแต่เด็ดออกก็ได้นะคะถ้าไม่เอาก้าน ใส่หมดเลย หอมน่ากิน แซ่บแซ่บค่ะต้มแซ่บนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริก พริกป่น เค็มไหมเนาะ เค็มไหมนั่นเนี่ย ขออนุญาตชิมนะคะชิมอีกแล้ว ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่เลย เปรี้ยวเค็มเค็มละพอละ มะนาวตั้งลูกนึงเนาะน้ำปลาหมดขวดเลยคิดดู มาค่ะมากินต้มแซ่บกันนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขออนุญาตตักใส่ โตนะคะ